เดี๋ยวเราลองสแกนตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
Do you like ice cream?
ค่ะ ก็จะเป็นคำที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอ flash card รุ่นนี้เลย Saalin สองร้อยยี่สิบ Sight Word Sight Word นะคะ เป็นคำศัพท์ที่ไม่สามารถออกเสียงด้วยหลักการของโฟนิกได้ โดยกล่องนี้นะคะจะมี sight word แบ่งมาให้ทั้งหมด ห้า เลเวลค่ะ ใช้สอนเด็กๆนะคะ ได้ตั้งแต่อายุ สามถึงแปด ขวบเลยค่ะ และนอกจาก flash card นะคะ ยังมี workbook มาด้วยกันทั้งหมด ห้า เล่มด้วย โดยพิงนะคะจะแบ่งการรีวิว sight word นะคะ ออกเป็น ห้า คลิปค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยมีคำศัพท์อะไรบ้างไปดูรีวิวกันเลยค่ะกดแชร์
ฝากกดไลค์
กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู sight word นะคะเลเวลหนึ่งกันค่ะ โดยจริงๆในกล่องนี้นะคะ มีถึง ห้า เลเวล แล้วก็มีการ์ด สองร้อยยี่สิบ ใบเลยค่ะ โดยพอเปิดออกมานะคะ ก็จะมีเลเวลมาให้แบบนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูที่เลเวลหนึ่งกันก่อนนะคะ โดยเลเวลหนึ่งนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแผ่นการ์ด แล้วก็สมุด workbook ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันก่อนนะคะ โดยการ์ดก็จะเป็นกระดาษที่ไม่ได้แข็งมากค่ะ เขาก็จะมีข้างหน้านะคะ เขียนว่า yellow the lemon is yellow the sun is yellow too แล้วก็ข้างหลังจะเป็นคำว่า yellow แล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนว่า page สองนะคะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะว่าเลเวลหนึ่งมีคำว่าอะไรบ้าง a and away big blue can came down fine ตรงนี้นะคะก็จะมีรูปนะคะ ให้อธิบาย this blue balloon are for you จะเป็นรูปภาพประกอบประโยคข้างล่างนะคะ funny go help here jump I in is it little look make me my not one play red run said see the three two two up we where you แล้วก็ตรงกล่องนะคะ ก็จะมีสแกนฟรี audio กับฟรีวิดีโออ่ะพิงจะลองสแกนฟรีวิดีโอนะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง อย่างเช่นเราไปดูคำว่า I กันนะคะ
I smile. I read.
I run. I sleep. Am feelings. I am happy. I am sad. I am angry. I am glad. I am me.
ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูตัว Little Workbook กันนะคะ เขาก็จะให้เขียนค่ะ เดี๋ยวเราลองสแกนตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
Do you like ice cream?
ค่ะ ก็จะเป็นคำที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
You. Do you like ice cream?
แล้วเขาก็ให้วงกลมคำว่า you ก็จะมีคำว่า you อยู่หลายคำนะคะ you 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 ก็คือให้เด็กๆคุ้นเคยกับคำว่า you ค่ะ หน้าต่อมาก็จะเป็น yellow อ่ะนะคะ ก็จะให้เด็กๆเขียน แล้วก็ให้เด็กๆอ่าน แล้วก็วงกลมค่ะ โดยคำนะคะ ก็คือจะอยู่ในคำที่อยู่ในการ์ดเมื่อกี้นี้นะคะ ทุกคำเลย เมื่อกี้เราเจอคำว่า came เนอะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะอธิบายความหมายได้นะคะ funny help jump in it look me นะคะ ค่ะ จนถึงคำว่า where ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็น sight word นะคะ เลเวลหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ คอพิงก็จะมารีวิวว่าเลเวลอื่นๆ มีคำศัพท์ว่าอะไรบ้าง ฝากคุณพ่อคุณแม่ติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ